ขี่รถคลาสสิกมาเลย คืนนี้ไม่ธรรมดา เพราะหลาดล่างก็ชอบวัยรุ่นแบบสมัยใหม่ เรามันวัยรุ่นคลาสสิกใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะพารถไปจอดก่อน เดี๋ยวจะใครฉวยลักเอาแล้ว ก่อนอื่นก่อนไกล ข้าพเจ้าและชาวคณะต้องขอทำความเคารพ หนึ่ง คุณพระพุทธ สอง คุณพระธรรม และสาม คุณพระสงฆ์ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องให้การเคารพนับถือสักการะบูชา ไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ว่าจะเป็นพ่อตาโพธิ์หวาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดวัดพัฒนาราม ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกลมวัดโพธาวาส ตลอดถึงเจ้าที่เจ้าทาง ณ สถานที่ตรงนี้ที่พี่น้องให้การเคารพนับถือ วันนี้กระผมและชาวคณะพี่น้องครับ หนังลูกไผ่ ศ.ศรีโต นายหนังหน้ามนต์คนเมืองไข่ จากอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มามอบความสุขความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้อง ณ สถานที่ตรงนี้ครับ หมู่บ้านมนัญญา ซอย 18 ตลาดล่าง ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพ ผู้ที่ติดต่อประสานงานนะครับ ผ่านกับท่านอาจารย์ศรีโต ศ.ศรีพัฒน์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของกระผม ขอบคุณไปยังผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นนะครับ นั่นก็คือท่านรองรักพงษ์นะครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนโพธิ์หวาย ตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกท่านที่นั่งดูหนังตะลุงในค่ำคืนนี้ ไหนขอเสียงตบมือดังๆ เป็นกำลังใจนายหนังสักครั้งทีพี่น้องครับ อันแต่เสียงปรบมือนั้นเปลี่ยนเป็นใบ 20 นะ ได้หลายใบนะ ก็วันนี้พี่น้องไม่ได้เห็นนายหนังตั้งแต่หัวค่ำพี่น้องครับ พอดีผมติดภารกิจ เพราะว่าต้องไปช่วยเดินขบวนให้กับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ก็มีขบวนแก่ริมน้ำสะพานนฤทธิ์นะครับ ผมก็ไปเดินขบวนให้กับเทศบาล พรุ่งนี้เช้าพี่น้องครับ ตื่นตั้งแต่ตี 3 แล้วต่อเดียวใจนะครับ ไปเดินขบวนให้กับจังหวัดนะครับ เป็นขบวนนำ แต่วันนี้พี่น้องครับ ผมหนังลูกไผ่ ศ.ศรีโต คนอื่นคนไกลก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะพี่น้องชาวตลาดล่างตรงนี้นะครับ เพราะผมก็ไม่เคยเข้ามาทำการแสดงนะครับ ผมก็ถือเป็นนายหนังตะลุงเยาวชนคนรุ่นใหม่พี่น้องครับ ที่รักและก็ชอบในศิลปวัฒนธรรม ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ช่วยรักช่วยเมตตา เปรียบเสมือนผมเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในถิ่น เพราะผมเองก็เป็นคนสุราษฎร์ธานีนะครับ บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ก็จบการศึกษานะครับ ปริญญาตรี สาขาการจัดการทางวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ตอนนี้เรียนจบแล้วพี่น้องครับ ผมก็ไปเปิดร้านหมูกระทะอยู่ที่บึงขุนทะเลนะครับ ชื่อร้านเฉียบหมูกระทะ ถ้าพี่น้องนะครับ ไปเที่ยวแถวๆ นั้นก็แวะเข้าไปได้นะครับ เป็นร้านของนายหนังเองนะครับ เพิ่งเปิดได้ 4 เดือนพี่น้องครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าคนก็ไปกินกันมากนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาครับ แวะไปอุดหนุนกันได้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายคนหลายท่านวันนี้ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุงเณรนะครับ ผมก็ได้นำแผงหนังและก็รูปฉากหนังมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ ลุงเณรก็นั่งให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดล่างที่น่ารักทุกคนทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งแขบกลับนะครับ อย่าเพิ่งแขบกลับ นั่งเป็นกำลังใจนายหนังสักเดี๋ยวนะครับ พอให้เป็นกำลังใจกับนายหนังสักนิดสักหวีนะครับ อย่าเพิ่งแขบกลับ อันเติ้นสตาร์ทรถไปไหนอะพี่หลวง อ๋อ กลับบ้านแล้ว ไม่พรือครับ แกกลับบ้านแล้ว แต่ว่าที่นั่งหน้าโรงนี้ท่านอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ นั่งเป็นกำลังใจกับผมก่อนนะครับ ถ้าใครกลับบ้านก็ผมแจ้งให้น้ำมันหมด โอ้ แต่ว่าถ้าแจ้งไม่ได้แล้ว ให้ท่านไปหมดที่ปั๊มน้ำมันพอดีนะครับ แต่ว่าปั๊มปิดนะครับนะ บายโยพี่น้องครับ พี่น้องชมสาระจินตนิยาย วันนี้ผมนำมาเสนอในชื่อเรื่องว่ามณีสวรรค์พี่น้องครับ มณีสวรรค์จะเป็นไปในรูปแบบใด พี่น้องได้จะติดตามหาสาระความเข้าใจจากกระผมและชาวคณะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานสีนวลซาวด์ เดินทางมาจากจังหวัดตรังพี่น้องครับ ก็ถือว่าเดินทางกันมาไกลเลยทีเดียว มากันตั้งแต่หัวเช้านะครับ ก็มาถึงนี่แล้วก็ได้มาตั้งโรง เพราะตอนนี้พี่น้องครับ วันนี้นะครับ มันก็อยู่ในประเพณีชักพระ ทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดย อบจ. สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีการจัดแข่งขันประกวดหนังตะลุงเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีนายหนังตะลุงนะครับ คืนละสี่คณะ เป็นจำนวน 3 คืนด้วยกัน คัดเข้าคณะวันละสองคณะนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นค่ำคืนที่ 2 นะครับ พี่น้องสามารถที่จะเข้าไปให้กำลังใจกันได้ ก็ถือว่าเป็นนายหนังเยาวชนคนสุราษฎร์นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าหนังตะลุงศิลปะของเราเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าต่อไปไม่รู้ว่ายังจะมีให้ทุกคนได้ดูได้ชมไหม เพราะว่าการแสดงศิลปะแขนงนี้พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าคนติดโทรศัพท์นะครับ กลับไปบ้านมีทั้งเพพี่น้องอีแลเลย ยังทั้งเพในโทรศัพท์พี่น้อง อีแลหนังน้องเดี่ยว อีแลหนังละคร อีแลสัปเหร่อ มีทั้งเพพี่น้องครับ ซึ่งทีนี้คนก็ให้ความนิยมหนังตะลุงเนี่ยน้อยลงจากเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนพี่น้องครับ แลได้แต่โทรทัศน์นี่ครับ บางบ้านก็ไม่ใช่มีโทรทัศน์ ทีนี้หนังตะลุงก็เปรียบเหมือนโทรทัศน์ที่พี่น้องมาชมกัน ซึ่งทีนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะโลกโซเชียลนี่มันกำลังมาแรง พี่น้องก็ให้ความสนใจไปในโลกโซเชียลเสียมาก โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่พี่น้องครับ ทีนี้เราก็ต้องปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ยรักและก็หวงแหนวัฒนธรรมของเรา เพราะถือว่าเป็นเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษมีมาแล้วไม่นับกว่าพันปีพี่น้องครับ หนังตะลุงที่อยู่คู่กับปักษ์ใต้เรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมฝากเป็นกำลังใจกับหนังตะลุง ไม่ใช่เฉพาะคณะผม แต่ทุกๆ คณะพี่น้องครับ เราก็ต้องช่วยกันสนับสนุน เพื่อให้หนังตะลุงนี่อย่าสูญหายไปจากแผ่นดินประเทศไทยของเรานะครับ พี่น้องครับ ไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้กระผมและชาวคณะนำสาระจินตนิยายมามอบเป็นของขวัญก่อนวันจาก ของฝากก่อนวันลาให้กับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน เดินหน้าสองแขนให้ได้เงินล้าน แต่ถ้าเมาขี้คร้านงานไม่ทำ เล่นแต่ไพ่ เล่นแต่แกง แทงแต่เบอร์ ก็ขอให้จนเบลออยู่พันนั้นนะครับ สวัสดีครับ
มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง จากดินแดนปากน้ำจนถึงหลังเมืองคอน มรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน ดินแดนเมืองคอน มีรำฟ้อนด้ามขวาน นะสาวเอ้ มีศาลาดาบสีพลาด บรมธาตุคุณนคร หนังหมอกหนังจอ แต่ก่อนตั้งโนรา เพลงบอก นะบ่าวเฮย ท้องทะเลสดใส ผู้คนไทยด้ามขวาน ตกนครทำมานาน งานประณีตจารีตศิลป์ ทำภูมิปัญญาท้องถิ่น ของใช้ของกินแต่ก่อน มาช่างมาตั้งสานนอนสานฉลอมค้อมไข่ ขุดคลองปลูกข้าวสร้างเล้าเลี้ยงวัวควาย มีงานในครั้งใดเขาใช้วัวควายนั่นละผูกแขก งานบุญงานบ้านก็จัดกันแต่แรก เขาว่าเพลงบอกออกแขก มาช่วยกันแบกช่วยกันทำ นะสาวเอ้ย ตอนนี้เรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง มีแต่เพียงความหลังของที่พังแต่ก่อน ข้าวของมันแพงจนสิ้นแรงคนคอน วัฒนธรรมเสื่อมคลอน ประเพณีมันเสื่อมหาย ผู้คนทำบาป ธรรมชาติหายไป หน้าที่ทำก็ที่หาย เหลือแต่รอยตีนควาย กับซากคันไถเหียนเหียน แต่ตอนนี้เรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง มีแต่เพียงความหลังกับของที่พังแต่ก่อน ข้าวของมันแพงจนสิ้นแรงคนคอน วัฒนธรรมเสื่อมคลอน ประเพณีมันเสื่อมหาย ผู้คนทำบาป ธรรมชาติหายไป หน้าที่ทำก็ที่หาย เหลือแต่รอยตีนควาย กับซากคันไถเหียนเหียน ผู้คนขึ้นจากนาจึงมาไขว่คว้าในเมืองกรุง ผู้คนขึ้นชานลาจึงมาไขว่คว้าในเมืองกรุง สาวเอ้ย ไปแล้วโดเมืองกรุง เปลี่ยนจากผ้าถุงมานุ่งกางเกงยีน และทิ้งให้พ่อเฒ่าแกเฝ้าคอยลูก สาวเอ้ย พอพ่อเฒ่าแกเฝ้าคอยลูก หวังให้หลานน้อยกลับมา กลับจากกรุงเทพฯ เมืองฟ้า หลบมาแลหนังลูกไผ่กันมั่งนะสาวเอ้ย
โอ้ น่าสงสารประชาชนพี่น้องนะเราคนไทย โอ้ น่าสงสารประชาชนพี่น้องนะเราคนไทย จากนี้ไปทุกข์ระทม แล้วต้องตรมหนักหนา ทุกเรื่องเศรษฐกิจมันผิดพลาดพี่น้องนะ ขาดเงินตรา ทุกราคาน้ำมันแพง เหมือนกับแกล้งคนไทย ทั้งดีเซลเบนซินมันจะดิ้นจะโรด ราคาโลดพุ่งล้น หมู่เราก็ทนแทบไม่ไหว ผลกระทบทั่วแคว้นพี่น้องนะ ทั่วแดนไทย ทั้งเคยทั้งไข่ขึ้นราคา แล้วพาให้มืดมัว พอไข่ขึ้นผ้าก็ขึ้นพี่น้องนะ แล้วมึนกันไปหมด ไข่ไม่ลดผ้าไม่ลง กะหมู่เราคงต้องปวดหัวนู่นแหละ ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่พี่น้องนะ ของในครัวเริ่มก่อตัวให้เรามึน แข่งกันขึ้นราคา ชาวสวนยางวันนี้นั่งน้ำตาไหล น่าน้อยใจราคาตกนะพ่อลุงเออ แล้วเสียหนักหนา เรียกยางแพงไปดาวน์รถวีโก้มาต้องโศกาเพราะถูกยึดในตอนนี้ คนที่รวยเขาก็รวยแล้วเขาก็ช่วยกันส่ง แต่คนที่จนก็จนลง หมู่เราคงต้องมองสีนู่นแหละ ผลกระทบใหญ่โต แม้แต่โสเภณีพวกกะหรี่ก็ยังมึน มันจำต้องขึ้นค่าแรง พวกนักเที่ยวเสี่ยวโสดแล้วสันโดษกลาง อารมณ์ค้างเรือนกล้ามา ก็ต้องต่อราคากันทุกแห่ง ค่าครองชีพแล้วถีบขึ้นมา พี่น้องหน้าเหนือค่าแรง ค่าครองชีพแล้วถีบขึ้นมา พี่น้องหน้าเหนือค่าแรง ตีหม้อแพงแถมโรคเอดส์ ใช่ไหมล่ะนักร้อง แล้วน่าสมเพชประเทศไทย แล้วตีหม้อแพงแถมโรคเอดส์ ใช่ไหมครับพี่กล้วย หนังกล้วย แล้วน่าสมเพชประเทศไทย อย่าดูถูกคนข้างถนนว่าจนกว่า อย่าดูถูกคนขายค้าหน้าบัตรสี อย่าดูถูกคนขอทานว่าบ้านไม่มี อย่าดูถูกโสเภณีเพราะเขามีกรรม อย่าดูถูกเสียงดนตรีเพราะมีค่า อย่าดูถูกภูมิปัญญาว่าน่าขำ อย่าดูถูกศิลปินให้สิ้นคำ พวกเราจะน้อมนำวัฒนธรรมมาให้ท่านชม เจริญสุขสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน ณ สถานที่ตรงนี้หมู่บ้านมนัญญา พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่รักที่เคารพของกระผมทุกคนทุกท่าน วันนี้กระผมพร้อมแล้วครับ ที่จะนำอาคันตุกะยามวิกาล นักเล่านิทานในยามราตรี หรือที่พี่น้องประชาชนเรียกกันว่าหนังตะลุง มามอบเป็นของขวัญก่อนวันจาก ของฝากก่อนวันลา ที่กระผมและชาวคณะตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมอบความสุขความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องในค่ำคืนนี้ และในค่ำคืนนี้ ผมจะขอเสนอสาระนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า มณีสวรรค์ครับ ฉากแรกของสาระจินตนิยาย ผมจะสมมุติว่าสถานที่ตรงนี้เป็นพระมหานคร พระมหานครหนึ่ง ชาวบ้านประชาชนเรียกติดปากกันว่าพระมหานครพังประการ ซึ่งมีองค์พระราชาอินุมาศและพระนางเจ้าพันวษาบริหารบ้านเมืองแห่งนี้ แต่ในขณะนี้พระนางเจ้าพันวษาไม่ได้ปรากฏต่อสายตาของท่านผู้ชม ตรงหน้าก็มีเพียงแต่ท่านองคมนตรี นั่นก็คือท่านองคมนตรีเปรมศักดิ์ ที่เข้ามาหมอบกราบด้วยความจงรักภักดี โดยพระองค์ทรงได้มีพระกระแสรับสั่ง ให้มานั่งปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ปัญหามันมีอยู่ว่าเมื่อ 7 วันที่ผ่านพ้นไป พระนางเจ้าพันวษาพระมเหสีสุดที่รักของพระองค์ได้หายตัวไปจากห้องบรรทมอย่างไร้ร่องรอย การหายตัวของพระนางในค่ำคืนนั้นมันแปลกมาก เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ออกไปค้นหา การหายตัวไปในค่ำคืนนั้น มันเป็นการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยการถูกทำร้าย มันเป็นการยากที่จะตรวจสอบว่าพระองค์นั้นหายไปไหน เจ้าหน้าที่ออกไปค้นหาบัดนี้ก็สูญหายอย่างไร้ร่องรอย การหายตัวไปของพระนางเจ้าในค่ำคืนวันนั้นได้สร้างความสับสนวุ่นวายให้กับบ้านเมืองเต็มไปหมด พี่น้องครับ และนี่คือจุดสาระเริ่มต้นของจินตนิยายเรื่องนี้ มณีสวรรค์จะเดินทางไปรูปแบบไหน พี่น้องติดตามหาสาระความเข้าใจ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจากกระผมและชาวคณะ ขอบคุณครับ โอ้ แล้วนิยายหนังยกฉากแรก แล้วขึ้นมาแจกจ่ายทาน โอ้ นิยายหนังยกฉากแรกแล้วมาแจกจ่ายทาน ยกพังประการราชัย นั่นหรือราชไกรสร อินุมาตแล้วคือท้าวเจ้านคร พร้อมบังอรพันวาสา นั่นหรือเป็นราชินี 7 วันแล้วที่หงายออก นั้นหรือไปนอกเวียงวัง ไม่รออีชังจากไป คิดแล้วให้เศร้าหมองสี จึงรับสั่งให้องคมนตรีเข้ามาที่หน้าพระพักตร์ บัดนี้ตำหนักใน ขอกราบทูลบังคมเบื้องก้นบาทพระนางนาถได้หายออก นั้นหรือไปนอกวังใหญ่ เมื่อรุ่งเช้าประทับนั่งบัดนี้ที่บัลลังก์ชัย เมื่อรุ่งเช้าประทับนั่งบัดนี้ที่บัลลังก์ชัย แล้วมาปราศรัยมาตุรส แล้วเป็นไปตามบทของจอมวัง